ถ้าเราทำตามหลักการที่ถูกต้องนะครับซึ่งทุกวันนี้ผมทำแบบนี้ตลอดเลย นะครับแบบนี้ตลอดซึ่งการไปทักทายเพื่อนก็ได้ไม่เยอะหรอกครับได้ไม่เยอะแต่ว่าเราได้คุณภาพโปรไฟล์ของเขาด้วยก็สี่ห้าคน นะถ้าเป็นถ้าเป็นข้อความรูปภาพก็ง่ายหนึ่งเราก็ทักทายเขาหน่อยตามข้อความรูปภาพถ้าเป็นรูปภาพออกสวยนะเจอเหตุการณ์ตอนนี้มานะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนา นะครับทำยังไงให้มันมีความปลอดภัยอะครับก็ในเรื่องของไอ้ session หมดอายุทำดูครับผมว่ามันมันได้ผลการชมคลิปเพื่อนให้จบนี่สำคัญนะครับเพราะ เอ ไอ เพื่อนเราด้วยนะครับต้องไปคอมเมนต์เขาพิมพ์เขียนสักหน่อยว่า เขาถามอะไรมาหรือว่าขอบคุณอะไรเขาก็ได้เป็นยังไงกันก็พูดคุยกันไป หลังจากนั้นท่านต้องคุณแต่ว่า ยกเว้นว่าทำเป็นแบบนานมากอย่างเงี้ยผมเคยเจอที่ผมผมผมปิดกั้นนั่นนะคือเราทำเยอะเกินไปก็นึกภาพเดี๋ยวผมทำตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงหกบ้านเพื่อนแล้วนะชมรูปภาพข้อความก็ทักตามปกติเนาะแต่ถ้าเป็นคลิปก็ชมให้จบแล้ว การเปลี่ยนแปลงพลิกเลยนะครับไวมากไวมาก ไม่เชื่อท่านลองดูแต่ว่า ยกเว้นว่าทำเป็นแบบนานมากอย่างเงี้ยผมเคยเจอที่ผมผมผมปิดกั้นนั่นนะคือเราทำเยอะเกินไปก็นึกภาพเดี๋ยวผมทำตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงหกทุ่ม เออมันก็คงเหมาะสมแล้วนะครับที่จะถูกปิดกั้นเนาะเขาก็บอกว่าเราใช้ข้อมูลเดิมๆมากเกินไปแล้วแค่แค่นั้นเองแล้วก็อาจจะไม่ทักทายนะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาจะเข้มในเรื่องการตรวจสอบถ้าใครที่แค่ไปกดไลค์กดแชร์อย่างนี้นะครับได้ประมาณสิบ สิบ สิบกว่า session หมดอายุใช่ไหมครับก็จะถูกปิดกั้นนะซึ่งซึ่งโดยรวมแล้วนะครับโดยรวมแล้วผมก็ น่าจะ มีช่องทางแนะนำบ้านเพื่อนแล้วนะชมรูปภาพข้อความก็ทักตามปกติเนาะแต่ถ้าเป็นคลิปก็ชมให้จบแล้ว การเปลี่ยนแปลงพลิกเลยนะครับไวมากไวมาก ไม่เชื่อท่านลองดูแต่ว่า ยกเว้นว่าทำเป็นแบบนานมากอย่างเงี้ยผมเคยเจอที่ผมผมผมปิดกั้นนั่นนะคือเราทำเยอะเกินไปก็นึกภาพเดี๋ยวผมทำตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงทั้งโฆษณายังไม่ขึ้นเลยหนีแล้วอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ในช่องประสิทธิภาพของเรานะครับในการรับชมหนึ่งนะหนึ่งวินาทีเพื่อนเราด้วยนะครับต้องไปคอมเมนต์เขาพิมพ์เขียนสักหน่อยว่า เขาถามอะไรมาหรือว่าขอบคุณอะไรเขาก็ได้เป็นยังไงกันก็พูดคุยกันไป หลังจากนั้นท่านต้อง เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจก็แล้วกันว่าท่านลองไปทำดูแล้วก็คำว่า session หมดอายุจะจะไม่ค่อยผมไม่ค่อยเจอนะ ผมไม่ค่อยเจอนะภาพ นะก็ต้องทำอะไรทำให้จบ นะฮะชมคลิปก็ต้องชมให้จบตรงนี้สำคัญนะครับซึ่งแต่ก่อนผมทำ ผมทำแบบไปชมแป๊บเดียวแล้วก็หนีชมแป๊บเดียวในการที่ไปทักทายเพื่อนแล้ว ไปฟังไปชมไปอะไรแล้วเดี๋ยวเพื่อนเขาก็กลับมาทุกคนแหละครับกลับมาหาเราส่วนใหญ่นะจะกลับมาหาทุกคนเลย ยกเว้นกลุ่มเพื่อนเราด้วยนะครับต้องไปคอมเมนต์เขาพิมพ์เขียนสักหน่อยว่า เขาถามอะไรมาหรือว่าขอบคุณอะไรเขาก็ได้เป็นยังไงกันก็พูดคุยกันไป หลังจากนั้นท่านต้องแชร์แค่นั้นเองแล้วก็อาจจะไม่ทักทายนะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาจะเข้มในเรื่องการตรวจสอบถ้าใครที่แค่ไปกดไลค์กดแชร์อย่างนี้นะครับได้ประมาณสิบ สิบ สิบกว่าเจอเหตุการณ์ตัวนี้มานะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนา นะครับทำยังไงให้มันมีความปลอดภัยอะครับก็ในเรื่องของไอ้ session หมดอายุเขาจับพฤติกรรมเราตลอดก็เลยอยากมาแนะนำแนะนำแล้วก็เน้นย้ำให้ทุกคนนะครับในการที่ จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการ session หมดอายุที่ session หมดอายุใช่ไหมครับก็จะถูกปิดกั้นซึ่งซึ่งโดยรวมแล้วนะครับโดยรวมแล้วผมก็ น่าจะ มีช่องทางแนะนำไม่มีเลย ไม่มีเลยอย่างเงี้ยครับลองไปทำดูนะครับแล้วก็ท่านจะได้ประโยชน์เยอะมากและจะเห็นความแตกต่างจากอันเดิมที่เราเคยทำกับอันใหม่ session หมดอายุใช่ไหมครับก็จะถูกปิดกั้นซึ่งซึ่งโดยรวมแล้วนะครับโดยรวมแล้วผมก็ น่าจะ มีช่องทางแนะนำเขาจับพฤติกรรมเราตลอดก็เลยอยากมาแนะนำแนะนำแล้วก็เน้นย้ำให้ทุกคนนะครับในการที่ จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการ session หมดอายุที่เข้าไปเยี่ยมบ้านเขาด้วย นะครับซึ่งหลายท่านก็ไม่รู้ไปเยี่ยมยังไงนะครับก็ตามที่ผมแนะนำนี่แหละครับก็ก็เข้าไปเยี่ยมบ้านเขานะฮะแล้วก็ไปชมเพจหรือด้วย สิ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมคือทุกคนนะครับ เวลาเราไป <coughs> กดไลค์กดแชร์แล้วต้องคอมเมนต์เพื่อนเราด้วย ไปทำดูครับผมว่ามันมันได้ผล การชมคลิปเพื่อนให้จบนี่สำคัญนะครับเพราะ เอ ไอ ฟังละจันวันสร้างสุขก็อวยพรให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็รวยรวยรวยกันนะครับวันนี้ ก็ขอให้รวยกันทุกอยากทำอะไรก็พยายามทำกันแล้วกันหรือบางท่านที่ไม่ได้หยุดทำงานก็ขอให้ทำงานมีความสุข วันนี้เป็นวันสร้างสุข <laughs> ศึกใบเขาก็จะส่งเพื่อนใหม่มาให้เยอะมากครับผมก็ให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับวันหยุดมีความสุขนะครับรวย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  โบกหน้าไมค์หน้าหน้าโปรไฟล์หน้าจอเราอย่างเงี้ยนะครับก็ให้หยุดเลย เว้นไปสักช่วงหนึ่งสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาทำใหม่อย่าทำต่อนะครับถ้าทำต่อท่านถูกเตือนแน่นอนถ้าอย่างนี้คนนะครับวันนี้นะครับใครที่ไม่สร้างสุขก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็หลายๆท่านเนาะวันนี้วันสร้างสุขก็ลุ้นกันกันแล้วกัน วันนี้ผมมีของดีมาฝากมีหลักเทคนิคเพราะว่าพร้อมเขาอยากจะมาทักทายมาอะไรเราแต่ถ้าเป็น ไม่ใช่กูรูคือแบบยอดวิวน้อยหรือเราเป็นมือใหม่หรือเป็นคนทั่วไปอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่จะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ไปเยี่ยมบ้านเขาด้วย นะครับซึ่งหลายท่านก็ไม่รู้ไปเยี่ยมยังไงนะครับก็ตามที่ผมแนะนำนี่แหละครับก็ก็เข้าไปเยี่ยมบ้านเขานะฮะแล้วก็ไปชมเพจหรือเพื่อนเราด้วยนะครับต้องไปคอมเมนต์เขาพิมพ์เขียนสักหน่อยว่า เขาถามอะไรมาหรือว่าขอบคุณอะไรเขาก็ได้เป็นยังไงกันก็พูดคุยกันไป หลังจากนั้นท่านต้องเข้าไปเยี่ยมบ้านเขาด้วย นะครับ ซึ่งหลายท่านก็ไม่รู้เยี่ยมยังไงนะครับ ก็ตามที่ผมแนะนำนี่แหละครับ ก็ก็เข้าไปเยี่ยมบ้านเขานะฮะแล้วก็ไปชมเพจหรือเขาจะเตือนอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ท่านต้องไปคอมเมนต์มากกว่านะครับ ไปคอมเมนต์ใต้คลิป ของเราที่เขามาทักทายครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ในการที่ไปทักทายเพื่อนแล้ว ไปฟังไปชมไปอะไรแล้วเดี๋ยวเพื่อนเขาก็กลับมาทุกคนแหละครับ กลับมาหาเราส่วนใหญ่นะจะกลับมาหาทุกคนเลย ยกเว้นกูรูก็น่าจะเป็นหุ่นยนต์มากกว่าเป็นมนุษย์อะไรประมาณว่าผมใช้เวลานานเกินไป แต่เจอเหตุการณ์ตอนนี้มานะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนา นะครับทำยังไงให้มันมีความปลอดภัยอะครับ ก็ในเรื่องของไอ้ session หมดอายุบรรยากาศดีนะธรรมชาติด้วยอะไรก็ว่าไปหรือถ้าเป็นอาหารเราก็อาจจะคุยเนาะ ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าการที่ session หมดอายุส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากโดยหลักๆเลยแหละ น่าจะมาจากการกดไลค์กดแชร์เยอะเกินไปครับ หรือการใช้ครับก็ไปทำดูนะครับ แล้วท่านจะได้เพื่อนได้ผู้ติดตามที่มีคุณภาพกลับมาเลยคนแค่นั้นเองแล้วก็ session จะหมดอายุเราจะเด้งเลยหน้าจอจะตัดเราก็จะเด้งมาเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ให้ท่านหยุดเลยนะครับ ถ้ากรณีที่เขาตัดระบบแล้วก็เด้งมาอยู่หน้าจอหน้า session หมดอายุใช่ไหมครับ ก็จะถูกปิดกั้นซึ่งซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ โดยรวมแล้วผมก็ น่าจะ มีช่องทางแนะนำ คุยเรื่องโอ้น่าทานน่าอะไรคือทุกอย่างเนี่ยในการเขียนคอมเมนต์นะครับสำคัญคือต้องทักทายในเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์ เชิงมีความสุข เขาเพื่อนเราด้วยนะครับต้องไปคอมเมนต์เขาพิมพ์เขียนสักหน่อยว่า เขาถามอะไรมา หรือว่าขอบคุณอะไรเขาก็ได้เป็นยังไงกันก็พูดคุยกันไป หลังจากนั้นท่านต้องทั้งโฆษณายังไม่ขึ้นเลยหนีแล้วอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในช่องประสิทธิภาพของเรานะครับ ในการรับชมหนึ่งนะหนึ่งวินาทีที่แนะนำตรงนี้ว่ามันมันมันดีกว่ากันเยอะและ เอ ไอ เขาก็ชอบด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านกดไลค์กดแชร์แล้วนะท่านต้องเข้าไปคอมเมนต์ตรงนี้มาว่าบางครั้งบางท่านก็ ถูกปิดกั้นเนาะไม่ได้เวลาเรา คำพูดอะไรที่ซ้ำๆอันเดิมอันเดิมตลอดเนี่ยเขาก็จะมองเราเป็นสแปม เป็นสแปมแล้วก็มองเราเป็นหุ่นยนต์คอมพิวเตอร์ไม่ใช่มนุษย์เลยประมาณเขาจะเตือนอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ท่านต้องไปคอมเมนต์มากกว่านะครับ ไปคอมเมนต์ใต้คลิป ของเราที่เขามาทักทายครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เขาอ่านแล้วเขาก็มีความสุขนะครับ ทุกอย่างนะห้ามห้ามคอมเมนต์ในเชิง negative หรือเชิงลบ หรือเชิงที่ไม่สร้างสรรค์นะฮะเราอาจจะถูกปิดกั้นได้ตรงนี้ นะครับ ก็ไป session หมดอายุใช่ไหมครับ ก็จะถูกปิดกั้นซึ่งซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ โดยรวมแล้วผมก็ น่าจะ มีช่องทางแนะนำไอเขาก็จะส่งเพื่อนใหม่มาให้เยอะมากครับ ผมก็ให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับวันหยุดมีความสุขนะครับรวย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  เจอเหตุการณ์ตัวนี้มานะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนานะครับทำยังไงให้มันมีความปลอดภัยอะครับก็ในเรื่องของไอ้ session หมดอายุก็ไปเยี่ยมบ้านเขาด้วยนะครับซึ่งหลายท่านก็ไม่รู้ไปเยี่ยมยังไงนะครับก็ตามที่ผมแนะนำนี่แหละครับก็ก็เข้าไปเยี่ยมบ้านเขานะฮะแล้วก็ไปชมเพจหรือโปรหน้าไมค์หน้าหน้าโปรไฟล์หน้าจอเราอย่างเงี้ยนะครับก็ให้หยุดเลยเป็นไปสักช่วงหนึ่งสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาทำใหม่อย่าทำต่อนะครับถ้าทำต่อท่านถูกเตือนแน่นอนถ้าอย่างนี้ครั้งโฆษณายังไม่ขึ้นเลยหนีแล้วอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ในช่องประสิทธิภาพของเรานะครับในการรับชมหนึ่งนะหนึ่งวินาทีเขาจับพฤติกรรมเราตลอดก็เลยอยากมาแนะนำแนะนำแล้วก็เน้นย้ำให้ทุกคนนะครับในการที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการ session หมดอายุที่บางท่านนี่ทำแป๊บเดียวเองก็ session หมดอายุแล้วนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเท่าที่ผมมองนะก็คือน่าจะมาจากการที่ท่านไปกดไลค์กดคนนะครับวันนี้นะครับใครที่ไม่สร้างสุขก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็หลายๆท่านเนาะวันนี้วันสร้างสุขก็ลุ้นกันกันแล้วกันวันนี้ผมมีของดีมาฝากมีหลักเทคนิคเพราะว่าเขาอ่านแล้วเขาก็มีความสุขนะครับทุกอย่างนะห้ามห้ามคอมเมนต์ในเชิง negative หรือเชิงลบหรือเชิงที่ไม่สร้างสรรค์นะฮะเราอาจจะถูกปิดกั้นได้ตรงนี้นะครับก็ไปพุ่ม